กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีอ่าเช้าวันจันทร์เนาะครับเนาะอืมเป็นวันเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับของทุกๆท่านนี่แหละครับผมมื้อนี้ลมว่อยๆครับอากาศกำลังดีรู้สึกว่าอุณหภูมิลดลงเนาะครับเนาะแล้วมื้อนี้ก็ลมลมแรงกว่าทุกมื้อที่ผ่านมานะอาจสิเป็นเพราะว่ามุกดาหารก็อยู่ใกล้แม่น้ำโขงนำเนาะพี่น้องเนาะอืมจังหวัดอื่นๆก็อาจสิยังร้อนอยู่นะครับก็ว่ากันไปอากาศดีๆครับมาทักทายกันครับมาเว้ามาจาเนาะอ่าช่วงนี้เป็นจั่งใดแหน่น้อครับผมคือจั่งมิด <coughs> คือจั่งเงียบแท้เนาะครับเนาะน้องคำหล้าก็ไปเวียงจันทน์ว่าซั้นเออส่วนตาเราก็นี่แหละครับนั่งเฝ้า <laughs> นั่งเฝ้าหน้าจอของผู้นั้นผู้นี้ไปเนาะว่าอ่าสิมีอ้ายๆเอื้อยๆผู้ใดที่เพิ่นขึ้นมาอ่าโพสต์คลิปเชียร์น้องคำหล้าอ่าสิมาไลฟ์สดนะครับเว้าจากันในเรื่องของ <coughs> โปรเจกต์สานฝันนะครับกอดใจให้หล้าแหน่นะครับเนาะอันนี้ก็สิสิ้นเดือนแล้วครับมื้อนี้วันที่สามสิบมื้ออื่นสามสิบเอ็ดแล้วนะครับคิดว่าช่วงต้นเดือนหน้าบ่เกินวันที่สิบอย่างที่อ่าหลายๆช่องที่เพิ่นเว้าเนาะว่าโปรเจกต์ออกมาแน่นอนว่าซั่นเร็วๆนี้ว่าซั่นแล้วก็สิมีโปรเจกต์ใหญ่นำแหน่อู้ยเนาะถ้าติดตามครับถ้าติดตามตอนนี้หน้าที่ของผมก็ที่เฮ็ดได้ที่เชียร์ได้ก็ออกมาไลฟ์แหน่เฮ็ดคลิปเชียร์น้องแหน่ตามภาษาตามพื้นนะครับตามภาษาตามพื้นที่ดีเจคนหนึ่งนะครับฮักหอมน้องเชียร์น้องสิเฮ็ดได้ก็คือมาเปิดเพลงม่วนๆสู่พ่อแม่พี่น้องฟังกันคือเก่าคือหลังนี่แหละครับผมอ่ะทักทายอีกรอบนึงกันแล้วกันเด้อครับผม <coughs> บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี นะครับทางฝั่งไทยเฮาหรือว่าสิเป็นอ่าทางฝั่งสปป.ลาวเนาะครับทุกแขวงเอื้อยๆอ้ายๆที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศครับทุกๆประเทศเนาะที่เพิ่นอ่าติดตามแล้วก็เชียร์น้องคำหล้าเนาะครับเนาะอ่ากอดกันไว้ให้แน่นๆเด้อพี่น้องครับผมอีกบ่ดนซิงเกิลใหม่น้องคำหล้าก็สิเฮ็ดเสร็จสมบูรณ์เนาะอ่าแต่เฮาก็สิได้ร่วมพลังกันเชียร์ร่วมพลังกันปั่นเนาะครับเนาะอ่ามาเว้ามาจาหลายๆคนอาจสิมีความสามารถทางด้านของการอ่า cover เพลงน้องคำหล้านะครับก็อ่ะเฮ็ดๆกันไปเนาะแต่ว่าต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อครับ <laughs> ขออนุญาตทางอันอ่าบ่ว่าสิเป็นผู้ใดอ่าหลายๆอย่างที่เพิ่นมีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับเนาะอ่าก็ต้องบอกต้องกล่าวเพิ่นก่อนแต่ผมคิดว่าเพิ่นบ่หวงดอกครับถ้าเฮาบอกเพิ่นก็สิอนุญาตให้เฮ็ดอยู่คือกันนั่นล่ะเนาะหนึ่งผลงานเพลงที่ผมมักเป็นการส่วนโตครับ ฮักหนุ่มรถจักรห้าง มิวสิกก็ง่ายๆครับ น้องหลาก็นั่งอยู่เทิงรถมอไซค์ คันห่างๆคันหนึ่ง ลองไปนำโยกไปนำเป็นตาฮักเด้อครับเนาะ ตากะสิหวานๆแหน่เด้อครับคลิปนี้ ตากะสิหวานๆแหน่ เพราะว่าผมนอนดึกครับ ว่ามื้อวานนี้ หลายๆท่านที่เพิ่นได้ติดตามช่องผมก็สิรู้ว่าผมเดินทางไปไปเฮ็ดบุญครับ ไปเฮ็ดบุญอยู่พระธาตุพนม ไปเฮ็ดบุญอยู่วัด มรุขนคร ที่ ดีเจมดดำเพิ่น เพิ่นศรัทธาเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเลื่อมใสเป็นวัดดังสองวัดเลยครับผม กะมีโอกาสได้แวะไป ทำบุญ เนาะครับเนาะวันออกพรรษาอ่าอธิษฐานให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนี่แหละครับผมมีสุขภาพร่างกายพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะนะอ่า เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เงินบ่ขาดมือเงินบ่ขาดบัญชีเงินไหลเข้าไหลเข้าตลอดว่าซั่นเนาะอวยพรเอาบุญมาฝากนำเด้อครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ และอีกสิ่งสำคัญที่ อยากสิฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ซอยสนับสนุนทุกๆช่องนั่นแหละครับที่อ่าเพิ่นเฮ็ดคลิป ไลฟ์สด เชียร์น้องคำหลาเพราะว่าเฮาเป็นพลังบวกเฮาต้องซอยกันเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับนี่ก็เป็นอีกกำลังใจหนึ่งเลยล่ะกำลังใจหลักๆสำหรับทุกๆช่องที่เพิ่นเฮ็ด YouTube เนาะครับเนาะ โฆษณาก็อาจสิยาวแหน่ ก็ จั่งใดก็ เบิ่งๆให้จบเนี่ยก็ดีเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ คนเฮ็ดช่อง YouTube อีหลีครับผมจากใจเลย ก็จักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้อง ผมเข้าไปเบิ่งหลังบ้านเนาะ สมมุติว่าผมมีเงินอยู่มีเงินสะสมที่การเฮ็ด YouTube นี่ล่ะสมมุติว่ามีเงินอยู่ สามพัน จังซี้ พอช่อง YouTube หรือว่า Google AdSense เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นมีการประมวลผลครับว่าเข้ามาดูจริงไหมโน่นนี่นั่นต่างๆทำผิดกฎชุมชนหรือเปล่า จากเงิน สามพัน มันก็สิค่อยๆลดลงครับ มันก็สิค่อยๆลดลงประมาณว่าจาก สามพัน อาจจะเหลือ สองพันห้าร้อย ก็สิลดลงมาก็กว่าเพิ่นสิประประมวลเสร็จ เหลือ สองพัน จังซี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันหนึ่ง จังซี้คือ ผมก็งงอยู่ครับกับระบบมันเนาะอ่ะจังใดกานี่แหละครับถึงบอกว่าอย่าข้ามโฆษณาเพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้อีหลีครับเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปอีหลีอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์ สานฝันนี่ก็ อย่าลืมเด้ออย่าลืมน้องหลาครับผมอย่าอย่าปล่อยมือซึ่งกันและกันเนาะ ให้ฮักให้หอมให้แพงกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้เด้อพี่น้องครับผมอ่าไปม่วนอีกหนึ่งบทเพลงกันละกันครับผมเปิดต่อสองเพลงเลยอืมเอาให้ถูกใจ เอาให้ถูกใจเจ๊กหนึ่ง แล้วก็เอาให้ถูกใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านผ่านไปครับผมกับเพลง ฮักหนุ่มรถจักรห่างนะครับเนาะแล้วก็มาต่อกันอีกครับอีกหนึ่งบทเพลงที่น้องคำลาเพื่อนได้ cover ไว้ เดือดฮ้อนย้อนโควิดเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ที่ติดตามช่องผมหรือว่าจะเป็นช่องอื่นๆที่เชียร์น้องก็คือสิฮู้ครับฮู้จักเพลงนี้ฮู้จักเพลงก่อนหน้านั้นแล้วก็ฮู้จักอีกหลายๆเพลงนะครับเรียกได้ว่าฮู้จักทุกเพลงที่น้องคำลา cover ไว้นะครับเนาะ พี่น้องครับเดี๋ยวออกนอกเรื่องน้องคำลาเนี่ยนิดนึง
กลับบ้านบ่ได้
สิมาเว้าเรื่อง
ย้อนมีโรคหายมาขวางทางการงานที่
รีวิว งาน ไหลเรือไฟเออที่จังหวัดนครพนมเนาะ
เป็นความหวัง เพพังไปต่อบ่ได้
ถามว่าประทับใจบ่กับความสวยงามของ
ผ่านมาเป็นปี
ขบวน เรือไฟ
ยังบ่มี
นะฮะจาก
วี่แววจางหาย
อำเภอต่างๆ อาจสิมี
สร้างความดีสิขึ้นปีใหม่
อ่า เขาเอิ้นว่าหยังกะครับ
ขยายแผ่ลามไปทั่ว
แบบ ลำเล็กลำกลางลำใหญ่เนาะอ่า
ต้องได้ ตื่นตัวใส่ใจป้องกัน
ก็แล้วแต่อำเภอเพิ่น แต่ละอำเภอเพิ่นเพิ่นสิสร้างสรรค์ขึ้นมาอาจสิตามงบประมาณของแต่ละอำเภอนำก็ว่ากันไปเนาะครับ
ตลอดเวลา หากหา โรคร้ายติดมา ยากแค่นา
ความสวยงามเนี่ยก็งามครับ
รักษา
งามอีหลี
ปิ่นปัว
แต่
อย่าได้
การไปรอบนี้เป็นครั้งแรก
ประมา ทปาดละเลยเพื่อคนหอบตัว
คนหลาย รถหลาย
บ่จำเป็นอย่าไป
อ่า
รอตัวอยู่บ้านกักตัวหากถึง
คนหลายรถหลายบัดนี้ก็ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะครับบัดเนี่ย บัดขาสิกลับ
ทุกคน
แต่ละคนก็สิอยากกลับเวลาที่มันแตกต่างกันไป
ช่วยปัดเป่าโควิดไป
แต่รถมันติดครับ
ที
ก็ย้อนว่าต่างคนต่างกลับ
มันนี้
เอ้าเดี๋ยวข่อยสิกลับตอนประมาณ
ให้ห่างไกล ไกลจาก
สามทุ่มเด้อจังซี้เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิกลับสามทุ่มผู้เดียวเนาะ
จง
มันก็มีคนอื่นอยากก็คือคือแต่เฮานี่แหละว่าเออถ้ากลับสามทุ่มกำลังโอเคกำลังดีรถรถคือสิบ่หลายรถคือสิบ่ติดแต่รถมันติดครับรถมันติดตั้งแต่สองทุ่ม
บ่ต้องให้มา ย้อนมันสร้างความขัดสน
จะเป็นฮอดเที่ยงคืน
ต่อคนที่ขาย
ผมเนี่ย น่าสิออกเป็นขั้นสุดท้ายของหมู่เป็นขบวนสุดท้ายเพราะว่า
ขอส่งแห่งใจ ฝากเสียงเพลงไว้อนุ
นอกจากรถสิหลายแล้วรถติดแล้ว
ภาพสู่
มีพ่อใหญ่คนนึงเพิ่นขับรถกระบะ
ที่มีน้ำใจสู้สุนช่วยเหลือสังคมในทุก
เอ่อ มากั้นทางผมไว้ผมออกบ่ได้ครับ ผมก็นั่งท่าเพิ่นจนฮอดเที่ยงคืน
ห่วมใจ ฝ่าฟัน พยาธิโลคาศัตรูหมู่มาร
จังค่อยได้ขับออกไปได้
แนวทางคำสั่งสืบสาน
<coughs> บัดทีนี้ก็กว่าสิออกจากตัวเมือง
ร่วมแรงกัน
นครพนมได้รถมันก็ยังหลายอยู่ครับผม
กวดขัน เมตตาม
นครพนม อาจสิบ่ได้ไปเป็นเทื่อสุดท้ายอาจสิได้ไปไปไปอีก แต่ว่างานเนี่ย ขอ ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ คือสิบ่ไปอีกแล้วครับผม <coughs> ลาบแล้วครับลาบแล้ว ลาบแล้ว อย่างน้อยก็ได้ไปเบิ่งมาแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ย นอนดึกครับ กว่าจะขับรถมาฮอดมุกดาหารกะ ตีสาม
ปัดเป่าโควิดไป
สุดยอดครับสุดยอด ดีดีผมไปไปกับหมู่ผมเขาเจ้าขับรถคล่องขับรถเก่ง ถ้าผมไปผู้เดียวเนี่ยตาย อย่าได้เปิดรีสอร์ทนอนอยู่พุ่นที่ครับ
ขอจงคุ้มครอง บ่ต้อง
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ บัตรเพลงอ่ากอดใจให้หล้าแน่ของน้องคำหล้าเนาะ ถ้าถูกปล่อยออกมาแล้วเนี่ย เชียร์ กดไลค์กดแชร์ ช่องทางไหนที่พ่อแม่พี่น้องสามารถแชร์ได้ ให้แชร์ไปเลยครับผม นี่เป็นการเป็นการเชียร์เป็นการสนับสนุนที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับเนาะ ผมกระถาคนผมกระถาข้องอยู่คือกันครับว่า ถ้าเพลงออกมาผมก็สิกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาเปิดเพลงเชียร์ ผ่านคลื่นวิทยุ เก้าสิบสาม ที่ผมจัดอยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็จะฝากช่องให้น้องๆ อยู่ในเครือ Happy Time Media เนี่ยนะครับผมอีกสองคืน เปิดสนับสนุนซอยๆกันไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับผม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวจนเกินไปเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ และก็ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับผม พลังบวกกับเฮา เกาะกลุ่มกันไว้ครับผมเชียร์น้องคำหล้ากันต่อไปสวัสดีครับ